หมู่สามหมู่เดียวก็พี่อ้อนทำหน้าที่แทนไปนะครับ
ไหวขาดไปยี่สิบ
คือหน้าที่ของข้าราชการนะเพราะฉะนั้นกิจกรรมโครงการนี้ที่เราออกมาเนี่ยทางบ้านเรา บ้านเรายังมี
ครับท่านตอนนี้นะครับ การในการจัดงานหน่วยบำบัดทุกข์แล้วท่านประธานจะ
ส้มโอที่จังหวัดนครนายก
ประธานจะเป็นคนดำเนินการเราได้ทำหน่วยการ
ขอฝากทุกท่านนะครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
สำหรับ ตำบลนาหินลาดนั้นมีทั้งหมด เจ็ดหมู่บ้านด้วยกัน
ตัว นะครับที่จะ เรามาดูทุกสุขของพี่น้องประชาชนมา ได้มาพบปะพูดคุยกันมากินข้าวกันเรามาวัดแห่งนี้นะเราได้มาสิ่งหนึ่ง ท่านลง ในคำร้องขอจดทะเบียนสมรสเนี่ยในช่องอาชีพนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขียนว่า คือ เราเนี่ยโชคดี โชคดีตรงที่ว่ามีแหล่งน้ำ นะ ต่อไปเนี่ยบ้านเมือง
ผู้อีกห้าสิบตัวเราจะดำเนินการแบบนี้ชุดมีบัตรสี ที่ รับรองร้อยคนได้แน่ครับ เอา ชุดแรก นะครับก็เขาเลยอ้าวเรามีบัตรสีเขียวนะตกหล่นอ่ะมามานี่อ้าว สีเขียวก่อน สีชมพูครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับเป็นถุงยางชีพยางชีพ เข้าใจ อ่าน้องคนนี้เอออาจจะเอาเอาถุงยางชีพไปก็จะมี น้ำปลาข้าวสารเครื่องกระป๋องป้ารับไหว